เอาละค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบหก นาทีนะคะ ก็มาเล่นเกมBlackfire กันอีกเช่นเคยนะคะ เข้าเกมมา วันนี้มันทำอะไรดีเอ่ย เมื่อกี้ลง คลิป <laughs> สุดอนาถลงไปคลิปหนึ่งนะคะ ตาย 20 ครั้งฆ่า0นะคะ เป็นอะไรที่กากที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นมา แล้วก็รู้สึกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าลงอะไรที่มันแย่ๆไปแล้วเนี่ย แล้วก็ควรจะลงอะไรที่มันดีๆบ้างใช่ไหม ก็ เอ้ย ทำไมมันโหลดนานจัง ค้างป้าเนี่ย ง่วงมากเลยอะ สามทุ่มสี่สิบเจ็ด แล้วนะจ๊ะ หรือว่ามันไม่ค้าง ไม่ค้าง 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 โอเค โอเค เข้าไป เรา สามทุ่ม เงิน โอ้ ตังเหลือ 9,000 ไม่ได้การ น้อยนิดจำใจ เหลือ เนี่ย เหลือวันเดียวเองอะ ปืนก็ได้มา 7 วัน ซื้ออะไรเดีย โอเค อยากเล่นไรเฟิลมากเลย อยากเล่นสไนมากอะ แต่ว่าคงไม่ได้เล่นหรอก ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยเล่นดีกว่า เต็มแล้วอะยาก พอนัดยากอะไม่เอาอะ นี่ จะล็อกทำไมอะ ไม่เอาหนึ่งดิ ส่งมา นี่ก็ชอบ สนุกดี เล่น แบบง่ายด้วย ไม่ยากเลย เราโหลดสักพักนะคะ แล้วก็จะเข้าเกม ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นจบกันหรือยัง เพราะเราเข้าป่านนี้นี่แบบนะ เราเปลี่ยนชุดปืนเป็น F2 ได้เลย กดรัวๆ กดรัวๆ เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็น F1 ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราให้มันยิงเสร็จเลยดีกว่า เพราะว่าเราเหลือนิดเดียวเอง โอ้โห กว่าจะยิงจบ ยิงสิ ข้างหลังอะ น่ะ นู่นๆอะไรอะ เฮ้ย ไหน ยิงสิจ๊ะอยู่ไหนล่ะ นู่นน่ะตรงข้ามอ่ะแล้วผู้ชาย
Hostiles neutralized. Get ready for the next round.
โอเคค่ะ มาเริ่มเกมกันเลยค่ะ เหนื่อยไหมเจ๊หนูถือซะหนักเลย รอบ3ค่ะ คุยไม่เล่นดีกว่ามันเล่นไป อย่าเอาไปยิงตัวเองนะ <laughs> สอนมันเด็กเลย ไม่มีไรเฟิลไม่เป็นไร โอ้โห ผู้หญิงสมัยนี้นี่โหดมากตายซะ เราไม่ต้องช่วยค่ะเพราะเขา เปลี่ยนเป็นปืนเบากันดีกว่า ขึ้นมาใหม่ละจ๊ะ จิบจิบจิบ เดี๋ยวขอต่อยนี่ก่อนแป๊บนึง นี่สิจ๊ะ วิ่งไปค่ะเยอะเกิน <laughs>
Hostiles neutralized.
ใช่ตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยใช้แค่ปืนพกก็พอแล้วค่ะแบบ
Get ready for the next round.
มันจะได้ไม่เปลืองกระสุนด้วย แต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่ๆมามากๆนี่เราใช้ปืนแบบพกพาเล็กๆจิ๋วๆก็พอแล้วค่ะ แต่ว่าปืนพกมันช้าไง ทีนี้ก็ แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองมาละมา ปืนพก เล็งอะไรออกมาสิ มานี่ จะมีตัวใหญ่มา ตัวใหญ่เราใช้ปืนแรงๆหน่อย ยิงไม่ทัน หนุนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันแย่ง เด้งหัวไว้จะ ดีกว่านะคะแต่ว่านี่เรา ไม่จริงเข้ามาสิ เก็บกระสุน ไว้ให้เพื่อนใช้บ้างก็ดีนะคะไม่ได้ใช้แค่คนเดียว ไม่ใช่แบบว่า จะแบบ ใช้หมดไม่แบ่งคนอื่นเลย มันอยู่ข้างล่างนะอย่างเงี้ย นีออนของเจ๊ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตัวหนึ่งตรงนี้ มาละ โอเคมันอยู่ไกลเพราะฉะนั้นเลนครับ บอกแล้วว่าตัวเล็กอะใช้นี่ก็พออ๋อโอเคยิงไม่ทัน ไอตัวระเบิดนี่เราต้องหลบเลยนะ เก็บกระสุนเปลือง เดี๋ยวตัวเดียวเอง ออกกลับ หยิบปืนผิด นะคะเปลี่ยนเป็นปืนพกจะดีจะประหยัดกระสุนมากกว่าอีก แต่ตัวเดียวให้พวกนั้นจัดการไปวิ่งไปก็เสียเปล่าค่ะ ก็ซุ่มตรงนี้ไง
Good work!
หล่อมาก
Pay your attention to the next round.
แต่ว่าแปลกๆนะคะมันไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนลีออน แต่ว่าทรงผมชุดอะไรอย่างเงี้ย แบบดูก็รู้ว่าเป็นเจสซี่อ๋อไม่ใช่ค่ะลีออน อะไรเนี่ย E M อิ่มอิ่มอิ่มอ๋อมีคนแฟนไม่หิว มาแกมาเอาปืนแล้วแกก็ไปเนี่ยนะแล้วก็มาหยิบกระสุนโอ้โห โอเคค่ะช่วยยิงก็ดีมาก แต่ว่า เป็นอะไรที่แบบแย่งกระสุนข้าพเจ้ามากเลย ตายซะ มาข้างๆแต่อีฉันมองไม่เห็นอ่ะ อีข้างหลังแกอะ ไม่ดูข้างหลังเลยจ้ะเนี่ย แกก็รักษาการแบบนี้แล้วกันฉันเอาข้างๆก่อน แย่งกระสุน คิดว่าจะมาแย่งฉันไม่ได้หรอก เย้ยอย่ามาแย่งนะไม่ให้ ตัวนึงอยู่ข้างบน ยิงเลย บอกแล้วว่าตัวเล็กให้ โอ้โห หลบหลีกได้เก่งมากตัวข้างหลังนี่ ฉุกเฉินจริงๆคุณก็ใช้ปืนอื่นไปก็ได้ค่ะแต่ว่าปืนพกมันประหยัดไงคะ นี่อยู่กันเป็น ฝูงงั้นแล้วแบบศัตรูมาจากทางอื่น Long queue โอเคค่ะตรงนี้มันเล็งเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน มา ข้างด้วยค่ะมาข้างล่าง ถ้ามาเยอะขนาดนี้ก็จัดเลย กระโดดมา นี่เนี่ย นี่ ขึ้นมาเหรอ ปะดาดาดำปะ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 ดาปะดา ปะดาดาดำปะดาดำปะดาดา ปะดาอ้าววิ่งสิวิ่งวิ่ง ไม่วิ่งเหรอไม่วิ่งไม่วิ่ง <laughs> จังเลย โอเคเมื่อไหร่จะจบนะ ยิงกันช้าจัง อ๋อลืมเปลี่ยนปืน โอเคยังไม่เก็บกระสุนได้ที่2เองอะ ไม่เป็นไรค่ะเรามาเล่นรอบนี้แบบน้อยกว่า คุณก็ ยิงสิ นอนอยู่ก็บอกว่านะไม่ดูแผนที่อ่ะมันก็บอกอยู่แล้วว่ามีตัวที่เราอยู่ตรงไหนโอเค อยู่ซ่อนแอบข้างล่างดีกว่าน่าเบื่อ ตูมาไม่ได้ด้วยนอกจากมันจะเกิดตรงนี้ โอเคแหลกนิดหน่อย เพื่อความมันนะคะต้องแหลกใช่ป่ะเอ้ยเรามาเล่นปืนนี่กันดีกว่า มันมาละมันมาละ นี่ นี่ <laughs> อ๋อมันมาก มันไม่เกิด พอดีเลย โอเคเดี๋ยวอีก2รอบจบละ ใครปาระเบิดอะ